โอเคครับทุกคนก็ได้มาแล้วนะผมเป็นชุดไหนหลงนะครับทุกคนนี่ฮะ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมวัยรุ่น Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับเกม Free Fire นะทุกคนซึ่งวันนี้นะทุกคนมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะทุกคนก็จะเป็นกิจกรรมไหนหลงหรือเปล่านะผมอ่านพี่อ่านถูกหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่รู้นะทุกคนก็นะผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมก่อนจะไปดูนะโอเคนะผมแล้วก็ มันอ่านว่ายังไงคอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนโอเคตามนั้นเลยนะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้นะผมว่าก็จะเป็นกิจกรรมนะครับ ไหนหลงเหรอไหนลุ่งไหนหลงนะครับทุกคนก็ พิเศษเฉพาะครั้งแรกลด 33% นะครับทุกคนกิจกรรมนี้จะมาตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายนถึง 27 มิถุนายนนั่นเองนะครับผมก็อยู่ประมาณ7ประมาณ 14 วันนะประมาณ2 อาทิตย์เนาะก็ตามนั้นนะครับ ก็สามารถใช้โทเค็นสากลได้นะครับทุกคนโอเค ก็จะมาในรูปแบบของกาชารังผึ้งนั่นเองนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวพี่จะใช้ตั๋วฟรีก่อนนะครับผมแล้วก็มันครั้งแรกมันจะลด 33% นะครับทุกคนโอเคนะครับผมก็สามารถใช้โทเค็นสากลแลกได้นะครับทุกคน ก็ในชุดนี้นะผมก็จะ219โทเค็นนะครับส่วน อันนี้เป็นท่าทาง 79 โทเค็นนะครับ นี่น่ารักอะ แล้วก็จะมีเป็นไอซ์วอลนะครับ ไอซ์วอลเป็น59โทเค็นครับแล้วก็กระเป๋านะ กระเป๋าอีก59โทเค็นนะครับทุกคน โอเคครับผมเดี๋ยวขอจัดเลยแล้วกันนะทุกคน ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นของ rare หรือเปล่านะสำหรับไอกิจกรรมนี้นะครับทุกคนก็ มาดูกันว่าต้องใช้ทั้งหมดกี่เพชรนะครับผมว่า คือหมดตู้อ่ะ ต้องใช้กี่เพชรนะครับก็219นะครับ219บวก79นะครับผมบวกอีก59นะครับบวกอีก59ต้องใช้ทั้งหมด416โทเค็นนะครับก็มาก็มันอาจจะออกก่อนก็ได้นะทุกคนก็ไม่ นะครับทุกคนป่ะจัดไปครับทุกคนเดี๋ยวใช้โทเค็นฟรีก่อนละกันนะทุกคน คือมันแจกมาตอนที่แบบว่าเราเล่นเกมนะครับ โอเค ออก4อันเลยวะเอาเรื่อง33ครั้ง33 33% ครับผมมา มาครับผมจะออกหรือเปล่านะทุกคน มา19โทเค็นต้องใช้400กว่าโทเค็นนะครับผมมาดูว่าพี่จะหมดเท่าไหร่นะทุกคน น้องๆหมดกันกี่เพชรนะผมคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะครับทุกคน นี่ฮะได้มาครั้งละ14โทเค็นเองอะทุกคน อยากได้100โทเค็นอะมันจะออกให้ปะวันเนี้ยนะครับทุกคน คือ100โทเค็นไม่ออกนานมากแล้วนะ คือไม่ได้นานมากเลย100โทเค็นอะ17โทเค็น 100โทเค็นไม่มาเลยครับ19โทเค็นครับผม ไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้180โทเค็นแล้วนะครับทุกคน Richman Shop โน 1เรื่องเติมเกมเริ่มต้นแค่12 บาทโคตรถูกทุกคนและยังมีแพ็คอื่นๆที่ลดราคาอีกมากมายเติมได้ที่เว็บไซต์ richmanshop.com หลังเติมมีใช้เป็นส่วนลดได้อีกหรือจะเติมออนไลน์ก็ทำได้มีแอดมินดูแลตลอด24 ชั่วโมงถ้าน้องๆสนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ไม่ออกเลยว่ะทุกคน16โทเค็นครับผม เดี๋ยวนะ มา200โทเค็นแล้วเหรอ ก็เร็วเหมือนกันนะเนี่ยเอาเรื่อง16โทเค็นครับผมจัดไปครับผมเรื่อยๆครับ โอเคนะครับผมตอนนี้242โทเค็นแล้วครับผม ไปเรื่อยๆครับผมคือมันไม่ออกเลยเหรอคือไม่มีอะไรออกเลยเหรอออกแต่โทเค็นอย่างเดียวเลยอะ จัดไปครับทุกคน คือมันออกแต่โทเค็นอย่างเดียวเลยอะทุกคน เฮ้ยมีกระเป๋าออกมาแล้วทุกคน กระเป๋าออกมาแล้วนะครับทุกคน กระเป๋ามาแล้ว มาครับอีก12โทเค็นครับผม กระเป๋าออกนะครับผมก็ได้ อ๋อถ้าเกิดซ้ำนะครับผมจะได้6โทเค็นนะถ้างั้นซ้ำบ่อยๆเถอะนะครับผม ต้องการ416โทเค็นเหรอ ตอนนี้ไม่ต้องถึงแล้วนะเพราะว่า ได้กระเป๋ามาแล้วนะครับทุกคน219บวก79นะครับบวกกับ อีก59นะครับ357โทเค็น มา ใกล้แล้วผมใกล้หน้าหมดแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวรอแรกเลยนะทุกคน ตึม ใกล้แล้วครับทุกคน น้องๆหมดกันกี่เพชรคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะทุกคนหมดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าไป354โอเคครบแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวไปแลกเลยครับผม แลกชุดนี้ก่อนเลยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็ได้มาแล้วนะผมเป็นชุดไหนหลงนะครับทุกคนนี่ฮะ นี่ น่ารักอุอุเลยครับทุกคนเป็นเหมือนชุดก๊อตจินะครับทุกคนนี่ฮะ เหมือนชุดก๊อตจินะครับผมจัดไป ใช่เลยเป็นใส่เหมือนชุดก๊อตจิครับผม แต่ละแรกท่าทางนะครับ ท่าทางครับผม แล้วก็ไอซ์วอลนะครับผมแลกหมดเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่าครับทุกคน นี่เป็นไงมันมีไอ้ดุกดิกดุกดิกอยู่ตรงนี้ด้วยครับทุกคนเห็นปะ น่ารักอุอุเลยฮะจังหวะนี้ อ๋อคือมันเป็นอันนี้คือ หน้ากากใส่ไม่ได้ด้วยนะครับทุกคน นี่ฮะ เจดเอาเรื่องครับทุกคน น่ารักนะครับผม เขาก็จะมีท่าทางใหม่นะครับทุกคน นี่ เป็นไงน่ารักปะ มีตัวดิกดิกดุกดิกดิกอยู่ตรงนี้ด้วยครับทุกคนแล้วก็นี่เป็นท่าทางนะครับ นี่ฮะ <coughs> ถึงแล้วก็นั่ง น่ารักอุอุ อันนี้คือนั่งยาวๆเลยปะน่าจะนั่งยาวๆเลยนะครับทุกคน เฮ้ยน่ารักว่ะสวย หมดกันกี่เพชรแล้วผมคอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคนตอนนี้พี่เหลือ 10,000 กับอีก 1,700 หมดไปกี่เพชรวะเดี๋ยวคิดคำนวณก่อนนะครับทุกคน โอเคนะครับผมตอนนี้นะพี่เหลือ อยู่ 10,000 นะครับผม 1,793 เพชรนะครับทุกคน หมดไป 2,360 เพชรนะครับผมหมดตู้นะครับทุกคนก็คือเหมาหมดเลยนะครับทุกคนหมด 2,360 เพชรนะครับผมก็ค่อนข้าง พี่ว่าไม่แพงเลยนะสำหรับไอชุดนี้นะครับทุกคนอาจจะเป็นของแรด้วยก็ได้นะทุกคน นะครับผมสำหรับไอชุดนี้นะครับทุกคนดูดิ กระเป๋าก็น่ารัก <laughs> โอเคครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนแล้วกันนะทุกคนบ๊ายบายครับทุกคน หมดกันกี่เพชรคอมเมนต์กันด้วยโอเค